เมื่อคนที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนซีโนแวคเต็มๆนะคะ ก็คือเจ้าสัว CP ค่ะ คุณธนินท์เจียรวนนท์ ที่ได้ไปซื้อหุ้นถึง สวัสดีค่ะ เล่าให้เพื่อนฟังในวันนี้นะคะ จะมาพูดถึงเบื้องหลังของวัคซีนซีโนแวคที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างหนาหูเลยค่ะ โดยซีโนแวคนะคะ เป็นวัคซีนต้านไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ผลิตจากจีนค่ะ โดยไทยเนี่ยได้ทำการซื้อเข้ามาเพื่อแก้ปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ค่ะ แต่ทุกอย่างนะคะมันก็ไม่ได้ราบรื่นแบบที่เราคิดกันค่ะ เมื่อมีคนฉีดวัคซีนตัวนี้เข้าไปแล้วนะคะ ก็เกิดผลข้างเคียงอย่างหนักค่ะ เช่นการเป็นอัมพฤกษ์จนทำให้ประชาชนเนี่ยหวาดกลัววัคซีนมากกว่าไวรัสค่ะ จนสุดท้ายนะคะ ทางจีนก็ได้ออกมาบอกว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยยังเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพต่ำ และป้องกันเชื้อไม่ได้มากนักค่ะ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังของวัคซีนนะคะ มันก็ไม่ได้จบแค่นี้ค่ะ เมื่อคนที่เกี่ยวข้องกับวัคซีนซีโนแวคเต็มๆนะคะ ก็คือเจ้าสัว CP ค่ะ คุณธนินท์เจียรวนนท์ ที่ได้ไปซื้อหุ้นถึง สิบห้าจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ จากบริษัท Sinovac Life Science ซึ่งเป็นผู้ผลิตวัคซีนซีโนแวคป้องกันโควิด สิบเก้า รายแรกของจีน เป็นมูลค่ากว่า ห้าร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ และหลังจากที่เจ้าสัว ซี พี ได้ซื้อหุ้นแล้วนะคะ รัฐบาลไทยก็ได้สั่งซื้อวัคซีนซีโนแวคสองล้านโดสทันทีค่ะ โดย สองแสน โดสแรกนะคะ ก็ได้มาถึงไทยเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ และคนไทยบางส่วนนะคะ ก็ได้ทดลองฉีดและมีผลข้างเคียงอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ เจ้าสัว ซี พี ก็ได้บอกอีกว่า การที่รัฐบาลไทยเนี่ยได้เลือกซื้อวัคซีนซีโนแวคนะคะ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตนแต่อย่างใดค่ะ เพราะเรื่องที่ตนเข้าถือหุ้นซีโนแวคเนี่ย ตนได้เก็บเป็นความลับค่ะ และความลับนะคะ ก็ได้ถูกเปิดเผยเมื่อรัฐบาลไทยได้ตัดสินใจเลือกซื้อวัคซีนซีโนแวคไปแล้วค่ะ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะคะว่าหลังจากที่มีผลข้างเคียงของวัคซีนซีโนแวคออกมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย รัฐบาลไทยจะทำการเปลี่ยนยี่ห้อวัคซีนหรือไม่ หรือเลือกที่จะแก้ปัญหาอย่างไรค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เล่าให้เพื่อนฟังก็ขอลาไปก่อนค่ะสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะให้สรุปข่าวไหนฟังนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ